ผมชื่อจตุพล พรหมพูลนะครับอาร์มนะครับประกอบอาชีพประมงครับหาปลาทั่วไปแล้วก็มีเรือนำเที่ยว ก็รับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วก็ไปได้ทุกที่ เห็นที่แรกก็รูปลักษณ์ครับรูปลักษณ์โอเคโฉบเฉี่ยวดีดูเหมือนรถแข่งวิบากอะไรประมาณนี้ ก็ทรงนะครับทรงสปอร์ตดูแลง่ายไม่จุกจิกเพราะว่าผมก็ดูแลเองได้ ผมชื่อจตุพล พรหมพูลนะครับอาร์มนะครับประกอบอาชีพประมงครับก็หาปลาทั่วไป แล้วก็มีเรือนำเที่ยวลอยอังคารครับ ประมาณ2 เดือนครับก่อนสงกรานต์ ใช้งานหลายด้านครับก็ ลากทั่วไป ลาก อุปกรณ์หาปลาแล้วก็ลากเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ เป็นเรือครับเรือประมาณ8 เมตร 80ส่วนใหญ่จะขับขี่ไปคนเดียวครับแล้วก็ มีผู้โดยสารนั่งพ่วงต่อพ่วงเสริมครับ ก็ค่อนข้างจะวิบากนิดหน่อยครับเพราะมีหินมี แอ่งน้ำมีโคลนได้โอเคครับไม่ถือว่าไปไม่ได้ไปได้ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาเลยครับไปได้ดี เมื่อก่อนจะเป็นซาเล้งพ่วงข้างครับบางทีมันเราอุปกรณ์ไปเยอะเอาไปไม่หมดแล้วก็น้ำหนักเยอะต่อการไปหนึ่งครั้งก็จะมีข่าย ก็ประมาณ10 กว่าโลประมาณ2 ชุดใส่กล่องโฟมใหญ่บางทีใส่รถก็เต็มแล้ว ถือว่าลากได้โอเคครับลากได้ดีก็รับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วก็ไปได้ทุกที่ ก็เห็นที่แรกก็รูปลักษณ์ครับรูปลักษณ์โอเคโฉบเฉี่ยวดีดูเหมือนรถแข่งวิบากอะไรประมาณนี้ มันใช้งานได้คุ้มครับทางบริษัทก็ติดต่อมาไวมากนั่งสบายครับแล้วก็ขับขี่สะดวกไม่ขืน ก็จะมีอยู่ประมาณ2ส่วนใหญ่ๆก็คือไอ้ลูกยางปีกนกครับของเดิมมันจะเป็นยาง มันเปื่อยครับผมก็ซื้ออะไรเทียบมาเปลี่ยนแล้วก็มีไฟหน้าครับไฟหน้าของเดิมนี่มันจะเป็นหลอดแสงที่กระจายผมซื้อมาเปลี่ยนเป็นแบบให้แสงมันพุ่งไปข้างหน้าเพื่อความปลอดภัยครับ มีกำลังอยู่ครับ อยู่ที่ของที่บรรทุกด้วยครับว่าหนักขนาดไหน แต่ก็ประมาณ200โลก็ไปได้ครับ ก็ทรงนะครับทรงสปอร์ตดูแลง่ายไม่จุกจิกเพราะว่าผมก็ดูแลเองได้น้องที่ขับเรือครับส่วนใหญ่จะขับไปแล้วผมเป็นคน support ดูแลเรื่องระบบทั้งหมด สะดวกหลายอย่างครับเวลาขนของก็ไปได้ทีเดียวเที่ยวเดียวประหยัดน้ำมัน ก็ซื้อเถอะครับถ้างานเราอยู่หน้างานแบบว่าค่อนข้างลำบากนิดหน่อย รถอันนี้ตอบโจทย์อยู่ครับติดพ่วงได้ขับขี่เล่นได้แล้วก็ดูแลรักษาง่ายคุ้มค่าครับเพราะว่าใช้ได้หลายงานอย่างลากพ่วงเอาคนไปลอยอังคารลากเรือลงแม่น้ำแล้วก็ลากจิปาถะทั่วไปได้อยู่ครับทำงานได้เร็วขึ้นครับเพราะว่าทำงานรอบเดียว มีการเปรียบเทียบอยู่ครับว่าที่ดูไว้ประมาณเครื่องเป็นประมาณ125ครับ มันก็อาจจะเล็กไปพอมาเห็นคันนี้ครับ150จะมีแรงบิดมีแรงอะไรเยอะกว่า ก็เลยเอารุ่นนี้ครับ ที่แรกผมก็ไม่มั่นใจแล้วครับผมก็ลองลากดูมันก็ลากได้ผมก็โอเคแล้วครับข้อดีก็รูปทรงสวยแล้วก็กระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่เกินไปก็ดูแลง่ายข้อเสียก็คืออาจจะมีความร้อนนิดหน่อยเพราะว่าเราลากจูงเยอะ ข้อเสียก็มีแค่นี้แหละครับ มาได้เลยนะครับที่เขื่อนป่าสักจะมีเรือนำเที่ยวและลอยอังคารนะครับติดต่อมาได้เลยครับเบอร์โทรครับ0964013896นะครับ คุ้มค่าดีครับ ครับ